ปัวตัวเองก็พันได้ปัวซ้ำเพราะว่ามาปลูกห่านนี่ก็พอดีเบิดเลย
พอดีหมดอะเด้เนาะ
โดยพอดีเบิดน้องก็เหลือเงินดำล้านก็ไปหาหมอก็บ่พอซ้ำนะ
โอ
ก็ไปกู้มาน้ำเอื้อยน้ำน้องมาไปหาหมอต่อ
้ โดยเนาะ
โดย
บัดนี้ก็ทางน้องก็ได้ขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่เนาะ
โดย
สบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี โบสสู่คู่สุคนเด้อพี่น้องจะเป็นภายในหรือว่าต่างประเทศพี่น้องเอ้ยก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องของบ่าวสุขบ้านเฮาอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้บ่าวสุขก็ได้ถือโอกาสมาหาน้องคนหนึ่งพี่น้องเอ้ยที่ว่าเพิ่นขอความช่วยเหลือว่าซั่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็คือว่าเมื่อก่อนเพิ่นพารถล้มว่าซั่นเนาะก็ว่าเพิ่นบ่มีเงินในการรักษาโอ้ยพี่น้องในการรักษาก็แพงพอสมควรพี่น้องเอ้ยเพิ่นว่าก็บ่จักซ่าเสียเวลาก็อยากให้พ่อแม่พี่น้องเฮาได้เบิ่งได้ชมนำกันว่าเรื่องราวการเป็นของเพิ่นเป็นจังใดพี่น้องเอ้ยโอเคพี่น้องก่อนอื่นพี่น้องเอ้ยฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามทางบ่าวสุขเป็นกำลังใจสร้างคลิปต่อๆไปนี่เด้อเจ้าพ่อแม่พี่น้องเนาะทางบ่าวสุขก็ได้มาฮอดมาถึงมาฮอดห้านเพิ่นเป็นที่เฮียบห้อยแล้วพี่น้องเอ้ยก็คือว่าเนาะเมื่อก่อนทางน้องเพิ่นก็ได้ขอความช่วยเหลือพี่น้องเอ้ยที่ว่าเพิ่นพารถล้มเนาะเพราะว่าเรื่องราวเพิ่นจะเป็นจังใดก็อยากให้พ่อแม่พี่น้องเฮาได้เบิ่งได้ชมนำกันโอเคพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเจ้าตอนนี้มาฮอดบ้านมาเจอสาวแก้วบ้านเฮาพี่น้องเอาสบายดี
โดยสบายดีเด้
เจ้าพี่น้องเอ้ยทางสาวแก้วสัมภาษณ์เพิ่นแล้วไป
อ ยัง
ยังเนาะ
โดย
ทางบ่สุขก็สิได้เข้าไปหาทักทายสบายดีไปถามเรื่องราวเพิ่นซะก่อนเด้อ
แม่น ให้บ่สุกเขาก่อน
เจ้าเอาสบายดีสาวแก้วเด้อ
โดยสบายดี
โดยโอเค โอ้มื้อนี้มาหลายคู่หลายคนว่าจังใดเด้เบาคำไผ
โดยสบายดีเบิด
เจ้า
ทุกคู่ทุกคนเนาะ
เจ้าเบาลาแล้วก็เบาเอกสิทธิ์พี่น้องเอ้ยเนาะเบาใต้เอก
นอนนึก
บ่ตายเอกซิดนอนหน่อย
เจ้าบ่ว่ากันพี่น้องเอ้ยเนาะ
ว้าว ว้าวหยอกกันเพิ่นพี่น้องเอ้ย
มื้อนี้กับเบาชุกก็ได้มาเยี่ยมยามมาฮอดห้านเพิ่นเป็นที่เยี่ยมห้อยพี่น้องเอ้ยโอเคพ่อแม่พี่น้องเจ้าเอาสบายดีเด้อ
ดี
โอเคพี่น้องเนาะ
โดยสบายดี
โดย
โอ้
นี่
ชื่อ
โดย
เด้อ
เสียงเรียงนามเพิ่นรู้
สบายดี
โอ้เฮาก็ได้เข้ามา
สบายดีเด้อ
ฮอดเป็นที่เยี่ยมห้อยแล้วแม่นบ่ว่าซั่นเนาะเฮาก็จะได้ถามชื่อ
โดย
ถามเสียงเพิ่นซะก่อนเนาะ
แม่นบ่าวคำไผเอ้ย
โดย
<laughs> ว่าเพิ่นชื่อจังใดเด้ว่าซั่นเนาะ
โดยสื่อสื่อสีไว้
โอ้สีไว้พี่น้องเอ้ยโอ
อายุเท่าไหร่ล่ะ
้
อายุสามสิบเอ็ดปี
อายุสามสิบเอ็ดปีเนาะ
ยู
โดย
พี่น้องเอ้ย
โอ้ก็แปลว่ายังเป็นน้องเฮาอยู่เนาะบ่าวคำไผเอ้ย
แมน
อันอันนี้ก็สอง
แต่ว่าเมื่อก่อนเนาะเราก็ได้เห็นคลิปทั้ง หลายคู่หลายคนเนาะมาถ่ายทำทั้งน้องว่าทั้งน้องเป็นหยังเนาะเมื่อก่อนนะ
แม่น
น้องอันเถอะอันนั้นอุบัติเหตุทางรถจักร
โอ้อุบัติเหตุเนาะ
โดย เพราะว่าโดยไปซื้อเครื่องมาขายเด็กน้อยนักเรียนแล้วรถน่ะไปตำหมา
รถไปตามมา
โดยหมาคือตายกับหม่องเลย
โอ้เจ้ากับพารถล้ม
แม่นค่ะรถล้มแบบว่าตำหมาเขาหมามันแล่นตัดหน้ารถหั้นนะ
โอ้ โอ
โดย้ แล้วก็แบบว่า หลังจากหันมาแล้วก็ย่างก็บ่ได้หั้นนะหลังจากที่ว่าอุบัติเหตุทางรถมาแล้ว
โอ้
ขาหักบ่หรือว่าจั่งใด
โดย
ขาน่ะบ่ได้หักไปกวดแล้วแหละบัดนี้ไปถ่ายรังทรงรังสีอิหยังก็ถ่ายมาแล้ว
โอ
แต่ว่าเพิ่นว่าบ่มีหยังหักแต่ว่าลักษณะที่น้องเป็นนะน้องไปคลินิกลาวเวียด
้
แล้วเพิ่นว่าว่าย้านเอ็นไขว้หน้าหัวเข่านี่ขาด
โดย โอ้
ก็คือย่างแบบคือคนขาต่ำขาสูงหั้นนะ
จังซั่นเนาะ
โดย
เวลาน้องเดินเนี่ยนี่ได้สาเหตุจังได้ไปนี่
ใส่ไม้กันเท้าในไม้กันเท้า
โอ้เพิ่นได้ใช้
แม่น
เออ
โดย
ใช้ไม้กันเท้าอันนี้บ่
แม่นก็สิใส่ไม้กัน้เท้าแล้วก็ย่าง
โอ
โอ
เออใส่ไม้นี่พ้ยุงไปว่าซั่นซะเนาะ
โดย แม่นเพราะว่าไม้นี่เพิ่นก็เอาให้หั้นนะมีคนเอาให้มาต่ออันนี้ก็
โอ
ก็คือทาง้น้องเป็นนี่โดนนะบ่
ได้เกือบเจ็ดเดือนแล้วจ้ะ
โอ้ ได้เกือบเจ็ดเดือนแล้วเนาะ
โดย
แต่ว่าตอนนี้ทั้งน้องได้ไปกวดอยู่บ่
ไปไปกวดหลายรอบแล้วแต่ว่าเพิ่นก็ลักษณะก็คือเว้ามาว่าย้านเอ็นไขว้หน้าขาดเพิ่นว่าอยากให้ไปกวดแต่ว่าเอ็นโดยเฉพาะหั้นนะ
โอ้ โอ
แต่ถ่าย้รังสีหรือถ่ายหยังแล้วมันบ่เห็นมีความแตกต่างที่ว่ามันมันหักหรือมันหยังมันบ่ได้หักหั้นนะ เพิ่นก็แนะนำว่าให้ขึ้นเวียงว่าซี้หั้นนะไปไปกวดเบิ่งเพิ่นว่า
โอ้
ย้านว่าเอ็นไขว้หน้าขาดแท้เพิ่นว่าซี้นะแต่บ่ฮู้ว่าขาดน้อยหรือขาดหลายเพิ่นว่า
โอ้ เนาะ
แล้วน้องก็ถามคร่าวๆว่าถ้าเอ็นไขว้หน้าขาดแหละค่ารักษาเท่าใดว่าซี้นะเพิ่นบอกว่าสี่ห้าสิบล้านว่าซี้นะ
โอ้ โอ้สี่ห้าสิบล้าน
โดยน้องก็เลยแบบ
โอ้
บ่บ่สามารถไปต่อได้หั้นนะ
เป็นจำนวนเงินก็หลายเติบ
โอ
แบ้บเกี่ยวกับว่าเงินคำก็บ่หลวงบ่หลายว่าซี้
เนาะ
โดยในลูกสบายดีไหมลูกโดย
โอ้ลูกบ่นี่ สบายดี
ไปไปไปก่อน
จ้าสบายดีเด้
โอ้สบายดีเด
อ
ก็เริ่มโรงเรียน
้อหลานน้อยเอ้ย
ลูกสาวกกบ่นี่
ลูกสาวคนที่สอง
คนที่สองแล้วพี่น้องไอ้น้องทั้งเอื้อยทั้งน้องนี่มีลูกกันจักคนเนาะ
โดย ลูกสามคน
ลูกสามคน
โดย
ยิงมีจักคนล่ะยิง
ผู้หญิงสองชายหนึ่ง
โอ้พี่น้องไอ้เนาะ
เธอเบิ่งลูกหน่อยเด้อ
<laughs>
เพิ่นแล่นไปแล่นมาย่านรถ
เนาะพี่น้องเอ้ย
เออ
เพราะว่าเงินห้าสิบล้านนี่ก็แปลว่าคำเฉลี่ยเป็นเงินบาทก็หลายหมื่นเติบเนาะว่ากับไผเนาะ
แม่น
โดย
ก็ทางน้องเพิ่นก็บ่มีความสามารถบ่บัดนี้
โดยบ่มีความสามารถแรงอันตอนรถล้มลงก็ยืมเงินยืมคำมา
โอ้
ใช้จ่ายแล้วก็ มันก็เบิดไปแล้วหั้นนะ
เนาะ
สิ่งของขายไปมันก็เบิดแล้ว
ยังเป็นหนี้เพิ่นอยู่ตอนนี้
แม่นก็เป็นตอนนี้ก็กู้ยืมเงินเพิ่นก็ ยังมีอยู่
โอ้ ก็หนักห่วงพอสมควรเนาะบ่าวกำไพเนาะ
แม่น
แต่ว่าทั้งผัวนี่ไปเฮ็ดเวียกหยังแต่ละมื้อคุมื้อนี้
ก็เฮ็ดเวียกทั่วไปไผจ้างหยังเพิ่นก็เฮ็ดว่าซี้หั้นนะพอได้มาเยียวยาครอบครัวนี่แหละ
อื ม
ว่าแต่ข้อยรถล้มลงไปข้อยก็หาสิมาขายเครื่อง <laughs> ขายเครื่องนักเรียนเด็กน้อยนักเรียนก็คือรู้หั้นแหละ
โดย
อ๋อ
เนาะขนมนำเด็กน้อยหั้นนะ
ถือว่าหากะเปิดบ่หั้นร้านก็
โดยหาสิขายเพราะว่าอันนี้ก็เช่าเพิ่นเด้ เช่าขออยู่นำเพิ่นว่าซี้
โอ้ข้อยนึกว่าดินเจ้าได้นี่นะ
โอ้ย
บ่
บ่แม่นเนาะ
บ่แม่นโดย
เช่ามาขาย
โดยขออยู่ขอขายนำเพิ่น
พอได้ โอ้พอได้เงินได้คำเนาะ
โดยพอได้ซื้อข้าวต้มขนมให้ลูก
อืม
เวลาเจ้านั่งวันนี้ก็ปวดอยู่บ่
ซื้อ
ปวดมันสิออกร้อน ถ้านั่งหลายๆก็ออกร้อน
อ๋อ
ไปไสก็ได้ใช้ไม้ คันบ่ใช้ไม้ก็ย่างก็มันอยากล้มว่าซี้นะ
โดยเนาะ
ไปซื้อเครื่องซื้อของได้ซะบัดนี้
ซื้อเครื่องซื้อของก็อัน อันมีคนมาส่งให้แล้วก็ให้ค่าส่งเพิ่นว่าซี้
อ๋อ โดย
เพราะว่าไปเองก็บ่ค่อยสะดวกไปเอง
ไปซื้ออยู่ซิโนพู้นบ่เครื่องของน่ะ
แม่น เพราะว่าน้องสิโทรให้คนมาส่งเขาไกลไปไกลมาแต่ละมื้อนั่นนี่เด้เพิ่นลงตลาด
โอ
เพิ่นก็สิซื้อมาให้
้ <laughs>
จริงๆว่า
จังใดล่ะบ่าวคำไผฮะคือมีชะม้อยแท้มีชะมิน
มีสมองจะมีปานปลาเก้าอี้ปานปลาเขาลี่เขาต้นข่อยบานนี่
บ่ว่ากันเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะแต่ว่าที่เพิ่นเล่าเรื่องมาก็โอ้พี่น้องเอ้ยเนาะก็เรื่องการใช้จ่ายก็หนักพอสมควรพี่น้องเนาะถ้าว่าทาง
อ่ะ
เอฟ ซี ท่านใดเนาะได้ยินเรื่องราวถ้าว่าอยากอีดูตนสงสารเพิ่นว่าซั่นเนาะ
โดย
โดย
ทางเฮาด้วยความยินดีที่จะเป็นสะพานบุญให้พ่อแม่พี่น้องเฮาเบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเด้อ
พอแล้ว โดย โดยสาธุแหล้วแบบขอให้แบบเอฟ
เพราะว่าทาง เจ้าพี่น้องเอ้ย
ซี หรือผู้ใหญ่ใจดีเนาะที่แบบเมตตาเนาะคิดเห็นหั้นนะแต่
โดย
เออ
บ่หลวงบ่หลายก็ขอสักกินหืดกินยานะพอได้ปัว
โดยโอ
บ่ได้ไป้
สาธุแหล้วคันว่า
บ่ได้ไปต่ออยู่ต่อ
โดยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
แม่นโดยสิบ่หลวงบ่หลายก็คือรู้แหล้วลูกก็สามคนข้อยก็ได้
ยาเนาะ เออ
โดยเนาะ
เพราะว่าผู้น้อยก็มีแต่สองปีปลายหนึ่งก็ลำบากอยู่ช่วงนี้ก็ได้แข้งขาก็มาเป็นแบบนี้
โดย โอ้
หาเงินหาคำก็คือรู้หั้นแหละทั้งกินยาแหน่ทั้งลูกแหน่
เนาะ
ทั้งส่งลูกเรียนแหน่เนาะ
แม่นลูกเรียนนี่ได้ลูกอะบางมื้อก็เอาขนมไปขายอยู่โรงเรียนลูกอะ
อืม อ๋อ
อืม
ไปขายเด้ลูกสบายดีบ่นำเพิ่นเด้
สบายด
สบายดี อืมชื่อจั่งใดลูก
โอ้เฮียนนี่ เฮียนห้องใดละ
เรียนห้อง ป. สอง
อ๋อ
เขียนชื่อเป็นบ่
เป็น
โอ้เก่งหลายเด้อเฮียนเก่งๆ
เจ้าชื่อหยังบอกเพิ่น
ชื่อหยังน้อ
ชื่อวาริสา
วาริสา
ชื่อแท้จ้ะบ่ชื่อหลิ้นจะได้ลูก
ชื่อหลินชื่อปามี่
สิปามิโ
โดย
อืม
อ
โดย้
พี่น้องเอ้ยลูกเพิ่นก็น่ารักพี่น้องเอ้ยเนาะ
น้องปามี่เนาะชื่อเพิ่นนะ
เป็นผู้กกบ่ผู้นี้น่ะ
เจ้า
ผู้ที่สอง
ผู้ที่สองอ๋อ
โดยผู้กกก็ไปโรงเรียน
โดยโดยโดย
อืม
น้องปามี่
ไปโรงเรียนมื้อนี้แหละแม่เอาเงินให้จักพันละมื้อนี้นะ
เอาให้ห้าพัน
ห้าพันกุ้มบ่
ซื้อกินซื้อหยังกินซื้อจาม
ชื่อจาง
ชื่อจาม
ชื่อจางน้ำ
โอ้ชื่อนะแม่โอ้ย
เรื่องแม่
โอ้ดีดีเด้อ สื่อสารน้ำแม่เจ้าของอีก
เงินจะได้หมุนเวียนอยู่ในครอบครัว
จ่าย
เงินก็ได้หมุนเวียนไปหมุนเวียนมา
เรา เออ
เนาะพี่น้องเอ้ยเนาะ
เนาะเพิ่นนี่เออ
บนอื่นก็บ่ซื้อมาซื้อนะแม่บ่
โอ้เนาะ
โอ้พี่น้อง
มันบ่แซ่บส่ำของแม่เรา
โอ้บ่แซ่บซ้ำของแม่บ่
โดย
สุดยอดสุดยอด <laughs> พี่น้อง
เอาเครื่องไปขายอยู่โรงเรียนนั่นเอาหยังแหน่ไปขายนะลูก
บางเทื่อก็เอาขนม
อ๋อ
เจ้าหันบ่เอาไปเอาไปขายนะ
โดย
อ๋อ
โอ
ได้เงิน้มาแล้วเอามาให้แม่บ่
โดย
โอ
เจ้าอยาก
ขายให้
้
ให้แม่เป็นอะไรก็
แม่ อยากให้แม่เซาเร็วเร็ว
อยากให้แม่หายอยาก
อืม
อยาก
ได้จ้ะ
โอ้
ให้แม่หาย อยากให้แม่ย่างปกติคือหมู่คนอื่น
โอ
โอ้
ย้เนาะ
พี่น้องเอ้ยเนาะ
โอ
โดยโดยโดย
ทั้งน้องเพิ่นก็
้ทางน้องเพิ่นกะ
แม่
อยากให้แม่ดีให้อยากให้แม่เศร้าอยากให้แม่หายไวๆเนาะ
เออ
โดย
เจ้าไปวัดแล้วเจ้าไปขอหยังก็
แต่ขอให้แม่แข็งเซา ขอให้แม่เซาหมดคืนกลับคือเดิม
อืม
อยากให้แม่เป็นคือเก่าคือ้เดิม
โอ เพิ่นไปขอพร
ไปขอพรอยู่วัดบ่ลูก
แม่น แม่น
แม่น
อ๋อ
อยากให้แม่ย่างมาเป็นคือเก่าเพิ่นว่า
อืม
พอได้เลี้ยงลูกบ่
โดย
โดย
<laughs>
หาเงินเลี้ยงลูก แล้วก็เลี้ยงแม่
อ๋อ
แพงแม่ที่สุดเนาะ
โดย
โอ้คือเพิ่งไปซื้อก็บ่ได้ซื้อของผู้อื่นไว้ซื้อของแม่
อืม อ่า
<laughs> น่ารักน่ารัก <laughs> สุดยอดพี่น้องเอ้ย
เนาะ
เจ้า ครอบครัวเพิ่นเป็นครอบครัวที่ว่าอบอุ่นเนาะพี่น้องเอ้ย
โอ้ย
การหาเงินหาคำก็สมควรแต่ว่า คาดบ่ถึงเนาะ
โดยมันมันมันแฮงเราบ่ถึงว่าซั่นซะเพราะว่ามันสี่ห้าสิบล้านมันก็หลายเติบเนาะสำหรับที่ว่า
พี่น้อง เด้อ แม่น
ไปมาบ่ได้ว่าซี้นะถ้าไปมาได้มันก็ถ้าผู้ไปนั่นมันก็สิว่าบ่หนักแต่สำหรับน้องก็ว่าหนักอยู่ใดส่ำนี้
แม่น
โดย เพราะว่าแข้งขาเราก็เป็นแบบนี้ไปทำงานอยู่ไสหมู่ก็บ่เอา
แม่น
แม่นเนาะ
โดยโดยพอได้แต่ค้าขายไปซี้แหละพอได้กินแต่ละมื้อ
ค้าขายก็เรื่องสะดวกก็บ่อยากปานใดเนาะ
ขนม แม่นเพราะว่าใดๆก็จ้างหมู่เบิดทุกอย่างหั้นนะ
อ๋อ
กำไรก็บ่หลวงบ่หลายแบบไปจ้างหมู่เนาะคันไปก็ไปบ่ได้ คันลงตลาดก็เพื่อสิย่างกลับมาอีกก็
อืม
ผู้ดีเพลพู้นแหล้วเพื่อมาขายอีก
อืม
เครื่องซื้อของหิวหนักหิวหยังอีกเนาะ
โดย
อืม
เฮ็ดไร่เฮ็ดนาอยู่บ่ซุมเจ้าก็ได้
ปีนี้ล่ะบ่ได้เฮ็ดเพราะว่าตอนที่น้องเป็นล่ะรถล้มพอดีตอนช่วงที่น้องอุบัติเหตุพอ้ดี
โอ เนาะเลยบ่ได้เฮ็ด
แม่นก็เลยบ่ได้เฮ็ดปีนี้
ข้าวนี่แม่นว่าได้ซื้อกินแล้วบัดเนาะ
โดยได้ซื้อหั้นแหละ
ปาโต แต่
หนักหน่วงเติบ เพราะว่าซื้อข้าวมันก็แพงเดี๋ยวนี้เนาะ
เนาะ
แม่นข้าว
แพงซ้ำสอบหนึ่งนี่ต่ำสุดเจ็ดแสนแล้วเนาะ
แม่นเดี๋ยวนี้มันแพงมันหยังก็ได้ เฮ็ดได้เนาะมันเป็นช่วงที่ว่ารถล้มพอดีตอนที่ว่าเพิ่นตกกาหั้นนะ
อ๋อ
เลยว่าเฮ็ดบ่ได้
โอ้ถือว่าอันนั้น รถล่มมานี่หากันล่มบางนั้นนี่บางหนึ่งนี่บ่
แม่น เพราะว่าตอนที่ว่าเริ่มสิมาเฮ็ดร้านแล้วกู้เงินเพิ่น
อ๋อ
กู้เงินสิบห้าล้านเด้ที่ว่า
อืม
มาเฮ็ดร้านนี้ตั้งใจก็คือสิมาค้ามาขายในร้านนี้
โอ้
แต่ว่ารถล้มลงก่อนก็บ่ยังบ่ได้เฮ็ดก็หาสิมาเปิดนี้
ยังบ่ได้เฮ็ดยังบ่ได้กันยังบ่ได้ขายฮอดอันคือ
แม่น
อันกู้เงินสิบห้าล้านนั่นก็แปลว่าข้างนอกนี่เป็นหนี้เพิ่นนั่นเด้อตอนนี้เนาะ
มาขายเครื่องซับ
แม่น ก็เป็นตอนนี้ก็ยัง
โอ
ที่แรกนี่
ผ่อนขี้ดอก
้
เพิ่นกู้เงินว่าสิ
เพิ่นหั้นแหละ
มา
มา
มาค้าขาย
ค้าขาย
แม่น
พอดีซ้ำแล้วกู้มาผัวตัวเองเนาะ
ปัวตัวเองก็บ่ทันได้ปัวซ้ำเพราะว่ามาปลูกร้านนี่ก็พอดีเบิดเลย
อ๋อ
พอดีบดอะเด้เนาะ
โดยพอดีเบิดน้องก็เหลือเงินดำล้านก็ไปหาหมอก็บ่พอซ้ำนะ
อืม
โอ
ก็ไปกู้มานำเอื้อยนำน้องมาไปหาหมอต่อ
้ โดยเนาะ
โดย
บัดนี้ก็ทางน้องก็ได้ ขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่เนาะพี่น้องเอ้ยทางเฮาก็ขอวอน
โดย
เอฟ ซี ทั้งผู้ใหญ่ใจดีและกับผู้ใหญ่ใจบุญเนาะ
โดย
ถ้าว่าเห็นคลิปของพวกเฮาทีมงาน ทั้งบ่าวใต้ทั้งบ่าวลาทั้งบ่าวกำไพบ่าวสุขบ้านเฮาแล้ว ถ้าว่าเนาะอยากฝากเงินมาช่วยเหลือทั้งน้องทั้งเฮาจะเป็นสะพานบุญให้เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โดย
โดย
ทางทีมงานเราก็ยินดีเนาะ
โดยเนาะ เจ้า
แม่น
เป็นสะพานบุญให้
คือเงียบแท้ว่าคำไผก็เหงานอนแล้วบ่
นะ เป็นยังไงล่ะบ่าวกำไพ
ปากหมอกเลยข่อย
ปากบ่ออกโอ้พี่น้องเอ้ย
โดย
บ่ซ้ำน้องน้อยเฮาซ้ำว่าซั่นเด้
แม่น
เออเอาจ้ามเอ็นไปขายอยู่โรงเรียนพี่น้องเนาะ
ถามถามได้ได้เพิ่นเด้อ บอกกัน
สรุป
อ่ะขอวอนผู้ใหญ่เพิ่นเฮ็ดได้ได้
ขอวอนผู้ใหญ่เพิ่นเบิ่งดู
ยกมาขึ้นลูก ให้ผู้ใหญ่
ขอให้ผู้ใหญ่ตาดี
ผู้ใหญ่ใจดี
เว้าใหม่
เอาดีๆเอาดี
เว้าใหม่เว้าใหม่เอา
เอาดีเอาเอาดีเอาเอาดีๆลูกอ่ะขอให้ผู้ใหญ่ใจดีเอาดี
เว้าใหม่เด้อลูก เว้าใหม่เด้อนาง ลูกหล่ะ
ขอให้ผู้ใหญ่ใจดี เห็นช่องตัวนี้ก็กดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อ
อืมช่วยเหลือ
โดย
ช่วยเหลือ
ช่วยเหลือแม่
ช่วยเหลือแม่ข้อยหน่อยเด้อ
อื
เลย
ม
อืมพี่น้องเอ้ย
ทางนอกเพิ่นก็
นะ
เลย
น่าฮักอยู่พี่น้องเอ้ย
อ่า
นะ เจ้า เป็นยังไงล่ะทีมงานเฮา
อ่ะ
เนาะก็ได้อบรมนำเพิ่นหลายพอสมควรพี่น้องเอ้ยเนาะก็พอฮู้เรื่องราวของเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเนาะ
โดย เนาะ
เจ้า
เจ้าก็จะให้เพิ่นไปขายเครื่องขายของว่าซั่นเนาะขายจามเอ็น
โดย อ่า
พี่น้องเนาะ
หาข้าวหาน้ำสู่ลูกกินก่อนได้มันเนาะ
แม
เลย
ตอ่นนี้เพิ่นเริ่มเรียนมาตอนเที่ยงแล้ว
น แม่นเที่ยงพอดีเนาะทางเฮาก็จะอำลาพระจากเพิ่นกลับบ้านซะก่อนขอกล่าวคำว่าสบายดีเด้อน้องล่ะ
อ่า
สบายดี
โดยสบายดี
สบายดีทั้งแม่
สบายดีเด้อ
อืม